พระไทยสบายดีแล้วก็สวัสดีค่ะพี่น้องทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมสบายตอนเท้งทุกคนตอนสบยว <c oughs> ันนี้กะแสเองกำลังสิงไปหน้าทุกคนเลยไปเอาน้ำไม้มา,มากแกงเอาน้ำไม้มา,มากแกงง่ายแล้วกะแต่จับมาหุงพร้อมวางสิงไปทุกคนไปเอาน้ำไม้สักพายอ,อยู่หน้าฮนอยู่สวนมันใส่ฮะเ,เลยวางไฟกินกะโซนนันน้าสาว มากินน้ำทุกคนเลยโซนาวมาแกงน้ำเพราะว่าเอ้ยส่วนเองไปส่งลานส่วนเองยุสวรรค์บอมีมู่กินหลายคนแยกแซ่ยส่โซนตะถาน้เอาไ,ไมกัแดกากาเน่ขึ้นสีแดไปแล้วเลยแล้วนี้เพราะว่า เข,ข้า,ขากับโอ่และทุกคนเลยเข้าโดกันเดินหน้านี่กัสิกเกียวเข้าโดแค รถไปเพิง่งพูนสิได้อยู่บ่ tập tiêu mất, hoa Họ lấy Học lại ăn con Mít mà ăn này แดดทันแดดถอนไม้เลยทุกคนมีบ่อใหม่ไปเอาไว้ทัานสูงมันจ้ะทำไมกระตุ้นสูงหลายเลยทุกคนเลยยายจากโด่งแล้ว ตกตัดปลายวันที่กะชีใบเมื่อตะพีแล้วทุกคนใบมืดแล้วแกมื่อเขาเริ่ม,มจะหอกจักเลยเยอดแล้วตัวกระปุง่งน่อสร้างภัยสิเอาตัวสูงนี้ยทุกคนม,มอมมเลยนี่สองด่งยังไง

คนนี้กัพ่อแล้วทุกคนไปมือไปนี่มือแกก่อนสวยเลยน้ำไม้ลายกับบุ้มมี็เลย่อจะก้าวหนีทุ่นเลยก่อนไม้ลายเต็มเมื่อเทานี้แต่ว่าไอสอยทางมาแล้วทางอีกชนมันเสร็จชนมันไปแล้ว มังหินนะทุกคนเลยเอาอยู่เทนสาวฮะเดี๋ยวชิว่าเอาเนื่อพักก่อนเข้าไปเอาอยู่โซนสาวรถจะจัวไว้นี่อเอาไปใส่ เดี๋ยวีใบทำไมทาทำไมก็ได้ปรหลายเ้แต่แกเอาน้าไม้เล็กน้องตืมเผาป่ะเนี่ยสี่กล่อง้ว่าพันแล้วก็งาพันเผาเป่นไงต้นไม้สองหลนะปล้วไปด0แต่จะจ่าพันมันใ่เไจะมันจะไม่ได้จะมส่ต้ไม้วันน่ะ้วิมงาพันมานมาต้ ืงงอ,อ่มใหญ่เลยี่ฮมวกเราได้ขายอันเต้นเ่มนเดินเลนกันเั้งสอันพกถือมานั่นว่ะไม่ทรงถืนใบะได้ี่คนมาจักอันนี้มาได้งเพกก่อเขาจะเอาตื้นนี่แข่งเนี่ยทำไมขนไปอีกอะแข่งบอต้อนนั้นเป็นแม่งมาจัก จะเอาไหบออืม,มไม่ใช้แล้ว,วนะใส่ไส้หม้อเลยทุกคนแกนไม่สุไข่ันไมเลี้งน้อง,องคนกัน <c oughs> อืม <c oughs> อารดอง <c oughs> เกเท่าเร่มว่ะสิบหกเอาเบอร์ก็ช่วน

ไปไดเมื่อไงแล้วเราการกินแต่ละนัอ้ยกูแบกพัดแบแล้วกินแกงน้าเล่าอืเอาอัว่าคอล้ตะล่ำเข้ามาแล้วจริงจะงเจาได้กรุ๊ปนะขาวานี่เลยักจ่อยว่าก่อนเรา ปีได้หกสิบพันโกบละนะเอสี่ตัวตอกมาเชื่อมือนึงก็ได้จังตัวของมาก็ได้สามพีทบก็ได้มาพ่อบออเพชรบอกใส่เขาเบอร์ไปีทุนมีกระปุกแดงตัวนึงต่ำใส่กันเลย ก็คืออมคหมดแล้วคือก็จึกวิผักาวน่งขา,ขาสเงะเลยสิใส่เห็ดตาด้ทุกคนแดใบหนึ่งเห็ดตาเ็จแ,แขงไว้ตนกันสรสาดนี้แช่แล้วปะลสาดนี้เดี๋ยวเก็บต,ต,ตามมฮุงแล้วมาดิปุงเ่งตาฮุง แกดอไมยนี่นาสาวแกอะกินกแ,แกพุงแล้วแกพันันไทยให้พันตำมสเต็ปตำมะพุงแส่ก็แช่ก็ต้อตงกิน ม,ม,มยังไงอ๋อดปฟังดปฟังเข้าเลยนะ,ะเออผ้าหาะ,ะเสียงออปุ้นนะทุกคน จะ,หะ,หจะ,หะหเห็นกระตาบอกนะเบอ,องหนะูกระตาดัาทำไมบอกไม่หัวไม่ล่้ พี่เือเรียบร้อยแล้วทุกคนเลยน้าสาวตาคือแกงน้ำไม้ต่ำกับปูใส่น้ำก็เลยคุ้นๆเลยนี่ต่ำมะฮุงซิมต่ำมะฮุงก่อนตอนเฮ็ดพอดิซิมเลยทุกคนมาแม่์ใส่กันตานไปดิ้นทุกคนเลยคุณนึกไปป่ะเทศเช็ดเช็ดเช็ดดูฮือกูว่าบ้า Bà mày cũng có dưới ừ, bê luôn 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 lên luôn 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 bảo luôn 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 anh à, sẽ cay. Haha, hãy, bông hãy, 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 rồi hãy, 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 ลาไปเลยเก้าดื่มน้ำอีกแล้วเด็ดการทุกคนวันนี้นะเดี๋ยวพักใจยิ่หน่อยมาสิไปหาเบื้องเฮดตะแลงกันจะที่ได้ไปจะไม่ได้ไปแล้วไปกันลำเขาหาก้อนละเดี๋ยวคลิปนี้ก็จะขอฝากไว้เสมอว่าก้อนขออึดขอมุ่เข้าใจพี่น้องทุกท่านที่ข่าวไม่ตามได้ใจให้ขอกัารทต่อไปสวัสดี